ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะจากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับข้อสอบความถนัดวิศวะนะตัว สี่สิบแปด นะครับข้อที่ สามสิบแปด นะครับ ก็ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจากรูปวงจรด้านล่างเนี่ยมีสัญญาณ input เท่ากับเท่าใดนะที่ทำให้กระแสสูงสุดนะครับ ก็เราต้องทราบนะครับข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับว่าอ่าเราตั้งสมการก่อนคือ V เท่ากับ IZ นะครับอืมทีนี้เนี่ยเราต้องการหากระแสไฟฟ้า I ถูกไหมครับ เราต้องการหากระแสไฟฟ้า I ก็จะได้เท่ากับ V ส่วน Z นะครับ ซึ่ง IZ เนี่ยมันก็คือ square root นะครับ R กำลังสองบวก XL นะครับกำลังสองลบ XC กำลังสองนะครับ ซึ่งการที่ทำให้กระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับ เราต้องทำให้ตัวส่วนเนี่ยมีค่าน้อยๆนะครับ เพราะว่า IV เนี่ยมันคงที่นะครับ พอตัวส่วนมีค่าน้อยๆเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ตัวส่วนมีค่าน้อยๆนะครับ เราใช้หลัก common sense ก็ได้ครับว่าเออถ้าสมมุติเราบวกกันเนี่ย มันก็จะมีไอตัวนี้มันก็จะมีอีกพจน์หนึ่งขึ้นมานะครับ มันจะมีอีกพจน์อีกมันจะมีพจน์หนึ่งขึ้นมานะครับ อืมเอ้ยไม่ใช่นะผมเขียนผิดนะครับ มันต้องเป็นกำลังสองข้างนอกนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเราบวกกันขึ้นมาเนี่ยไอตัวนี้มันมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ อืมยิ่งถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยทำให้ตัวนี้มันมีค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้กระแสไฟฟ้ามีค่าสูงสุดเนี่ยไอ XL ลบ XC เนี่ยต้องเป็นศูนย์นะครับ นี่อันนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับ เราจะได้ว่า I เนี่ยเท่ากับ V นะครับ ส่วนด้วย R นะครับ อืม เพราะว่า R กำลังสองเจอ square root ก็เป็น absolute R นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการกระแสไฟฟ้า maximum นะครับ เราก็ต้องใช้ voltage ที่ maximum นะครับ ก็คือ voltage maximum คือ V max อันนี้คือ V max นะครับ ก็คืออ่าสิบนะครับ หารหนึ่งเท่ากับสิบแอมแปร์นั่นเองครับ จบ เพราะฉะนั้นเราตัด choice อันที่ไม่ใช่สิบแอมแปร์ก่อนนะครับ อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับอืมต่อมานะครับเขาต้องการหาอะไรต่อ เขาต้องการหาตัวต่อมาคือหน่วยเฮิร์ตนะครับ หน่วยเฮิร์ตคือความถี่นะครับ เราทราบนะครับว่า XL เนี่ย XL เท่ากับ XC นะครับ XL ก็คืออ่าโอเมก้า L นะครับ ส่วน XC ก็คือ หนึ่ง ส่วนโอเมก้า C นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการย้ายข้างก็จะเป็นโอเมก้ากำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ส่วนอ่า LC นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการถอด square root นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน root LC นะครับ เราทราบนะครับว่าอ่าโอเมก้าเนี่ยคือสอง pi f นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน L หนึ่ง ส่วน root LC นะครับอืมทีนี้เราดูหน่วยนะเป็น SI เรียบร้อยนะครับ เป็น SI นะครับ ก็ F เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง pi square root LC นะครับ ซึ่ง L คือหนึ่ง เฮนรี่นะครับ C คือหนึ่ง ฟารัดนะครับ อย่างที่โจทย์ระบุนะครับ ก็อันนี้แทนเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จะได้ F เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง pi นะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่ สอง นั่นเองครับ ก็ถ้าหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อนี้ติดต่อช่องทาง ไอ จี นะ B A N K นะครับ underscore T H A R N U T ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ